ເດີ ປີ້ງປາດຸກ ສົ້ມຜັກ ຕຳໝາກຖົ່ວ. ມາ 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 ແຊບໆ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ. ບຳລຸງຕໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ຫ້ອງເຮັດມັກງ່າຍອັນນີ້ ເຮັດມັກຍາກກະແນວໜຶ່ງ ເຮັດມັກງ່າຍອັນນີ້. ເອົາຈິກທາງໃນ ທາງມັນບໍ່ໄດ້.
ມາເດີ ຮອບບ່າຍບັດນີ້ ຮອບບ່າຍເຮົາ ມີເກົາເຫຼົາ ມີຕຳໝາກຖົ່ວອີກພີ່ນ້ອງ ປີ້ງຕັບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາ ມາ ແຊບໆນຳກັນ. ມາສຸດຫຼໍ່
ມາເດີ ມາເດີ.
ພູດພ້ອມກໍ່ ສຸດຫຼໍ່ພ້ອມຍັງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າຮອບບ່າຍ.
ມາໄດ້ອີກຄົນໜຶ່ງກິນນະ ມາເລີຍນະ.
ໃສ່ມາເລີຍຄັບ ເຄື່ອງປຸງ ໃສ່ແຕ່ໝາກເຜັດຕົວ.
ມາແມ່ເຕີ ມາແມ່.
ໃສ່ແລ້ວກ່ອນ ທີ່ກົວຢູ່.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ກໍຊິໄປຕະຫຼາດນັດເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄປຫາຊື້ຂອງຢູ່ຕະຫຼາດນັດ ໄປກັບໝູ່ພີ່ນ້ອງ ມາ ໄປເບິ່ງຂອງມາກິນແລງລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນຢູ່ພຸ້ນລະ. ເອົາ ໃຊ້ຫວຽດມາຂາຍກັນແລ້ວ. ເຄື່ອງປາຂອງຂຶ້ນໄດ້ມີ.
50 บ่
คือบ่เอาให้เบิดเลย สิຫຼຸດໃຫ້ອີກໄປ.
เอาใส่สองโต
สองโตนี่บ่
ใส่เบิดเนาะ
2 โลเป๊ะเลยอ่ะ
สิ่งกันเงียงๆ เอาหอมเลย มัดหนึ่ง
ต้นหอม ต้นหอม
ต้นหอม เตยจับ
มันถ่ายคลิปผม
นี่ มัดเท่าไหร่มัด
5,000
5,000 บ่มีนะ มี
5,000
มันอยู่แถวๆ
เอาสองมัด
จ้า กะหล่ำได้บ่วะ
บ่ เออ เอา 5,000 เอานี่ 5,000
จ้า
เอาออกกันมัดหนึ่ง
ออกมาเลยเนาะ
เออ
มีอยู่แล้ว ก็เลยสิบ่มี
หอมรวมมัดหนึ่ง
เอาผักหอมรวม
เอาเท่าไหร่เนาะ
เอา 5,000 บ่หลาย
เจ้า เจ้า เจ้า
74 เนาะ แม่นแหละ
ซีโอ
จะออกเมือนำ พอดี เขาบอกไปเล่น ไปเขานอนสองคนเขา พอมื้อเขาไปสิมา อันนี้ก็แม่นเขาสิกินเบิดแล้ววะ
เออ หมากนาว
กอง มะนาวก็ 5,000
5,000 เออ เอา เอา
แล้วแต่
เอาหมากเผ็ดดิบกองหนึ่งเด้อ กองเท่าเผ็ดนี่
กอง 10 จุ่มไปจุ่ม
ซื้อบ่ ฮะ
โคตรซื้อเฮ้ย กะบ่เหลือจังบ่ล้างกะดอเจ๊ มีแต่ขี้ดินกะดอ ได้
เขาขายเป็นเรื่อง เขาขายเป็นเรื่อง แต่ว่า
หามักเล่น เออ เว้ยมึง
ขายเลยก็บ่มีผู้มาเอา มาเอาช่อยนะก็ลูกเอ้ยนะ
โอ้ย ซื้อ ซื้อ
ซื้อกล้วยแต่ลูก
เออ หมากกล้วย
นะ มี 10,000 ปักใหญ่มันนะ เออ มี 10,000 เราเด้ ช่วยใจ เออ เอามีแต่เอา มีปักใหญ่ ปักใหญ่
มันคืออยากซ้ำเนาะ
อันเสื้อเป้าและเสื้อรถไฟมา
20,000 พุ้นนะ
เออ 20,000 ลูกเอ้ย เบิ่งได้ซ้ำสิกิน
เอาซอยเจ้าวีหนึ่ง
เจ็บ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เข้ามาด้านใน
มัน เอากูก็บ่เรื่อง
อย่าหากระถาง
ได้บ่ยาก
เฮ้ยสลีเตอะ
บ่ได้ใส่ถุงเดียวหรอก ใส่แต่ถุงน้อยยัง
สลีวะ
พูดกูสลีเป็นถุงนะผมสลีข้าวเหนียว
ไป ฮะ
พูดน้ำไผ่คือสิม่วนกูเนาะ เอาพูดน้ำไผ่นี่คือสิม่วนมึงซื้อนี่มื้อเช้านี่ตอนเที่ยงมึงซื้อนี่นี่บ่
นี่แหละ
เออกูก็ว่าอยู่มึงซื้อข้าวเหนียวไปกูก็บอกสลีข้าวเหนียวบ่นี่ ตัวใดข้าวเหนียว
ตัวนี้ก็ขาว
ผมเท่าไหร่ 10,000
เอาสองถุงบ่
แล้วแต่เอาพวกนะพ่อ ซื้อซอยมีค่าน้อยจักบาท
ขอบคุณ มาแล้วเด้อพี่น้องแต่ตลาด นี่
แล้วลูกแรงอ่ะ เมื่อนะบ่
ฮะ เรื่องหยัง ซื้อปลาเด้อพี่น้องเด้อ 100,000 ปลาน้ำของ ปลาน้ำโขง นี่ 100,000
ให้น้องๆกินก็พอแล้วไอ้ อีแพนน่ะ
ซื้ออันนี้ให้ช่างเนียงเฮ็ด อันนี้ 15,000 20,000 สาลี 10 15 เอ้า ซื้อน้ำก้อนนะ ซื้อเบียร์มาให้ช่างเนียงกระป๋องหนึ่ง เพิ่นกินได้แล้ว เอา โอเคแหละ เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ของสิซื้อมาแต่ตลาดมื้อนี้ก็สิบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ สิมีธุระกลับบ้านกะหน้ากะ กับเสี่ยว
คือเก่า คือเก่า
เก่า ว่ามีธุระหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ
คลิปเก่า คลิปแต่เสียงบ่
เอ้า
ไม่ ว่าคลิปใหม่เลยกันสิสบายดี
มีหยัง ไปเปลี่ยนติ เด้องานเฮากับพี่น้องออกมาด้านข้างนี่แหละมัน ยังสิไล่มอบ ยังบ่ทันเก็บเศษน้อยนั้น นี่ก็นี่คือกันพี่น้อง แล้วก็ออกมาเฮือนครัวเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็น่าจะแล้วแล้วเฮือนครัวนี่ เออ ต้องหวัดดี เฮ็ดแนวใดเนียงปลานี่
ลาบแล้ว
ละ ซื้อมาให้แล้วหอมนี่
ลาบมันคัก
ปลาของ ของขึ้น
ผู้ของ ไกลจากลัก ผู้
เอา เขาเอามาแพ็คแข็งมาได้นี่ เออ
แม่นก็เบิ่งเลย
เขาแพ็คแข็งมาได้
แซ่บเลย มันใด
เออ
มันคัก มันก็อันปลา ปลาของ ปิ้งสมันคือจวดคือหมูนี่ ปิ้งแห้งๆ แห้งๆ คักเลย
หอม เอาซื้อเบียร์มาให้โตกระป๋องหนึ่ง สิได้กลับบ้านเด้อ อยู่กับ
ต้มไปโดนนะ น่าจะเท่านี้
อยู่กับโตดถ้า
ต้มอยู่เซ็ตกูอยู่แล้ว ไม่กูได้ 50,000 10 บาท
เออ โอเคพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็น่าก็สิเมือธุระหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อื่นพุ้นละสิมาแต่เช้าเนาะพี่น้อง ปลาก็พาให้เพิ่นได้กิน ซื้อมาให้เลย เฮ็ดหยังกินเนี่ย เฮ็ดก้อยบ่ โอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย